หวัดดีจ้า พี่น้องทุกคู่ทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านจ้า วันนี้คุณย่า มาเที่ยวลูกเลยมาทำบุญแล้วก็ทั้งเที่ยว บรรยากาศให้ลูกหลานดู บัดนี้สิบรรยากาศทะเลลูกหลาน นี่ โอ้ยมีคนนั่งถ่ายรูปถ่ายอะไรลูกหลานทุกคนทุกคน นี่วิว บรรยากาศทะเลลูกหลาน สวยบ่นอ ได้โอกาสทันทีย่ามาทำบุญลูกเอ้ยแล้วก็สวยโอกาส ให้ลูกให้หลานได้ดู วิวบรรยากาศทะเลลูกหลาน สวยบ่ นี่ พูนกว้างขวางลูกหลานสุขุสุคน นี่ ให้ลูกให้หลานได้ดูจ้า เป็นควันตรา อืม มีเด็กสาวนั่งกินด้วย ลูกหลานสุขุสุคน นี่ อันนี้สิเป็นบรรยากาศรถ ที่มาทำบุญ ทำบุญลูกก็จอดไว้ในนี้ แล้วก็มีคิว ให้ลูกให้หลานได้ดูค่ะเนาะ มาทางมุมนี่แปะทางนี้อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ทะเลลูกหลานอันนี้จะเป็นสะพานเข้า นู่นแหละเข้าไปใน ทะเลลูกหลาน อันที่เห็นเห็นมองเห็นนั่นก็จะเป็นเรือ มันเขายังไม่ทันซ่อม สิเป็นสะพานเข้าไป นี่ลูกหลาน นี่ ย่าจะพาไปโดดูแต่แดดส่องลูกเอ้ยแสงมันแดด ให้ลูกหลานทุกคู่ทุกคนมาเที่ยว <laughs> มาเที่ยวด้วยกันจ้าลูกหลานที่น่ารัก ฮักแพง อยากสิพามาดูมุมนี่ลูกหลาน นี่ โน่น ด้านที่เป็นน้ำเด็กเล่นลูกหลาน ทุกสุคน อ่ามามุมนี่ต่อ พูนไปพูนลูกหลาน นี่ มุมทางนี้ก็สิเป็นชลา ใครมาเที่ยวมาอะไรก็นอนพักนอนผ่อนเวลาเมื่อย ลูกหลาน นี่ เนี่ยบางคนก็นั่งพักเวลาเมื่อย เนาะ อยากให้บรรยากาศดีๆ ให้ลูกให้หลานได้ชมกันลูกหลานสุขุสุคน นี่ หันมามุมทางนี้ลูกหลานนั่นล่ะ นั่น ได้วิวดีๆอยากจะพาไปดูใกล้ๆ แดดมันจะร้อนลูกยามเที่ยง นี่ ลูกหลานเอ้ยนี่แหละนี่แหละ อืม นานๆที่จึงได้มา ส้มมาเที่ยว มาวัดมาทำบุญวันนี้ลูกเอ้ย ทำบุญเสร็จเรียบร้อยย่าก็สิพาลูกพาหลานเลาะดูนี่แหละลูกบรรยากาศวิวทะเลเนาะ โอ้ยน้ำใสดีจริงๆลูกหลานเนี่ย น้ำตาอยากอาบน้ำอยู่เนาะเด็กไม่ได้เอาเสื้อผ้ามา นั่นลูกหลานเอ้ยลอยน้ำทะเลลินกันเด้อ อืม เดี๋ยวโอกาสทันทีลูกหลาน พาลงมาเที่ยว ตามห่มตามอะไรยามร้อน นี่ลูกหลาน ลูกเต้าเพิ่นก็พากันมาเที่ยว ย่างก็จะปรับกล้องหน้าก็ไม่ได้ลูกหลาน นี่แหละ โอ้นั่นเรือ หาปลากำลังจะเข้า มาลูกหลาน นี่ นี่ นี่นะลูกหลาน เป็นไง นู่นเกาะตรงนู้นมันก็เข้ามาจะลงสู่ตรงนั้นอาจจะได้สิเป็นเรือหลบ ตอนนี้ย่าอยู่แหลมสนลูกหลานสุขุสุคนเนาะ นี่ อ่าไงลูกพี่ ได้ละเบอร์
ได้อย่างหนึ่งแล้วพ่อไม่ได้ลงหลายมือแล้ว
<laughs> ถ่ายภาพดีๆ ให้ลูกหลาน ชมโอ้วิวตัวนี้สวยคักจริงๆ ทะเลตัวนี้วิวท้องฟ้าลูกหลานสุขุสุคนหืมน่ามาเที่ยวจังเลย วิวบรรยากาศเป็นไงมั่งลูกหลาน สวยเนาะ นี่ท้องฟ้าทะเล ว้ายบรรยากาศดีๆงามๆลูกหลานเอ้ยย่าสิพามาดูมุมนี้ต่อลูก นี่มามุมทางนี้ลูกหลาน นี่แหละ โอ้โน่นตรงโน่น สวยบ่ดอเนี่ย อ่าด้านทางพูนลูกหลาน น้ำมันกำลังหัดใส่หาดแต่มันมีฝุ่นลูกหลาน นี่แหละ เขาวิวพูน เป็นทะเลโอ้ยย่าดีใจเด้อมื้อนี้ได้มาเที่ยว ทะเลกัน เนี่ยตอนนี้ก็สิเป็นต้นนั้นพักผ่อน กาหญ้าเวลาเดินฮ้อนหรืออะไรฮ้อน ไปพักตามลม <laughs> ตามอะไรลูกหลาน นี่แหละ นี่ย่าก็ใช่ลูกหลานดูมุมนี่ต่อลูกหลาน โอ้ยวันนี้ลมคัดคลื่นอะไรเนาะ วิว นั่นแหละ ด้านตรงที่เห็น เปิดหูเปิดตาเนาะ ทางพูนก็สิเป็นเรือลูก เรือลบ ปลาแส สี่หนึ่งสอง เรือใหญ่ มันมาทางพูน อีก เห็นนั่นนั่นลูกหลานนั่นละสุกูสุคนเนาะ อ่า สวยบ่นอลูกหลานสู้คู่สุคน บรรยากาศทะเลกันเด้อมันนี่เด้อ จากจากทำบุญทำอะไรเสร็จแล้วก็ไม่ไว้อาบน้ำอาบใน การแล้วก็ค่อยกลับบ้านกลับซ่องเนาะ แต่ยากอะ บ่ได้อันนั้นดอกลูก ย่าไปถือผ้ามาเนาะ อ่าไปดู มุมทั้งกี่ต่อ แต่มันจะเป็นแดดหน่อยหนึ่งลูก มันเป็นข้างวัด มาทำบุญทำทานกันวันนี้ ให้ลูกหลานได้ดูวิวอะไร ลูกหลานสุขุสุคน ว้ายร้อน เดินพักเดียวก็ร้อนเลยลูกเอ้ย มาพักห่มพักเงา เล่นการนั่นแหละลูกหลาน บรรยากาศลูกเล็กลูกน้อยข้าวแดงแกงอ่อนสุขุสุคน นี่ สวยบ่ลูกเอ้ยมาเที่ยวกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ย่ากศิลาลูกลาหลานเด้อสุขุสุคนที่เป็นกำลังใจให้คุณย่า ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อแล้วก็พี่น้องทุกท่าน พี่ปานาอาสุขภาพแข็งแรงมาเจ็บไข้คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้เงินทอง คิดอะไรขอสมความมาตรปรารถนาทุกสิ่งอย่างเด้อ กิจการให้รุ่งเรืองมีความรักให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องทุกท่านทุกคู่ทุกคนขาดไม่ได้คือเพื่อนๆของเราทั่วประเทศรักเด้อคิดถึง มาก ตัวอยู่ไกลแต่ใจยังคิดฮอดคือเก่าเด้อพี่น้องทุกท่าน แล้วก็คิดฮอดพี่น้องสปปลาวลูกหลานสปปลาวคือเก่าเด้อ ถึงที่อยู่ไกลซะใดก็หัวใจก็ยังคิดฮอดคิดถึงบ้านแล้วก็ไม่ลืมบ้านยังคิดถึงบ้านนอกบ้านนาเราคือเก่าพี่น้อง เด้อ จากสปปลาวเนาะ คิดฮอดคิดถึง แล้วก็ลูกชายทุดที่เลิฟ ที่เป็นกำลังใจเนาะ อ่าหันมามุมนี้ต่อนิดหนึ่งก่อนจะปิดท้าย นี่เป็นสะพานลูกหลานลงไปนู่นแหละ บ้านช่องบนกระติด ทะเลนี่แหละทำมาหากิน ลูกหลานสุขุสุคน นี่ มานั่งอยู่อันเงือบหินดูวิวกันนิดหนึ่ง นี่แหละลูกหลานเวลาน้ำไหลมันขึ้นลงไป มันจะได้สวยได้งามเนาะ สวยงามๆต่อทางโน้นนิดหนึ่งลูกหลาน นี่ก่อนปิดท้าย ย่าจากโซมานี่โมดอกลูกเอ้ยเนาะ อ่าบายบายเด้อลูกเด้อสุดอยู่อยู่ดีไม่แห้งไม่เจ็บไม่ไข้สุขภาพแข็งแรงสู้คู่สู้คนเนาะ หวัดดีจ้า